สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆในช่วงนี้นะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่กันแน่ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ยังมีการเปิดเงื่อนไขออกมาแล้วนะคะว่าถ้าใครมีคุณสมบัติตามนี้หมดสิทธิ์รับบัตรคนจนรอบใหม่แน่นอน ไม่ต้องลงทะเบียนเลยเพราะถูกตัดสิทธิ์ตั้งแต่แรกเลยนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารมาจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ที่ได้แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้แน่นอนนะคะโดยขณะนี้ได้จัดทำแบบฟอร์มการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ระหว่างการเชื่อมระบบข้อมูลกับกว่า สี่สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ โดยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม หกสิบห้า นี้นะคะ โดยดำเนินการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันและจุดให้บริการลงทะเบียน เช่น แบงก์รัฐต่างๆ หน่วยงานในท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้บริการในแต่ละพื้นที่ โดยขณะนี้ในส่วนของแบบฟอร์มการลงทะเบียนได้จัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเพียงการเชื่อมระบบกับหน่วยงานในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ถือบัตรคนจนทั้งนี้หน่วยงานที่ทำการเชื่อมระบบนั้นมีอยู่กว่า สี่สิบ หน่วยงาน เช่น กรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย สถาบันการเงินของรัฐและเอกชน เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติในส่วนของรายได้ สินทรัพย์ต่างๆ ทั้งบ้าน รถ ที่ดิน เงินฝาก และอื่นๆ ตามเกณฑ์คัดกรองใหม่ที่กำหนดไว้ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเชื่อมระบบกับ สี่สิบ กว่าหน่วยงาน สำหรับการตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติเรื่องของรายได้และทรัพย์สิน ซึ่งในส่วนของแบบฟอร์มที่จะให้กรองตอนนี้เรียบร้อยดีแล้ว คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม หกสิบห้า นี้นะคะ ทั้งนี้ในระหว่างนี้บัตรคนจนใบเดิมสามารถใช้ได้อยู่จนกว่าจะเริ่มใช้บัตรใบใหม่ ซึ่งครั้งนี้เราจะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนใบเดิม และยังมีการกล่าวถึงการดูแลกลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจนด้วยนะคะว่าในช่วงที่ภาระค่าครองชีพเพิ่มขึ้นจากราคาพลังงานและสินค้านั้น ขณะนี้คณะทำงานมีการประชุมหารือเพื่อประเมินผลกระทบอย่างใกล้ชิด เพื่อนำเสนอที่ประชุมในระดับนโยบายก่อนพิจารณาว่าจำเป็นต้องมีมาตรการใดออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่จะได้รับบัตรคนจนที่ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นคนสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท มีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากในธนาคารหรือพันธบัตรรัฐบาลไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ถ้ากรณีที่เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องแถว ตึกแถว ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ถ้ากรณีเป็นห้องชุด ก็ต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ อย่างไรก็ตามความแตกต่างในการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคนจนในครั้งนี้ก็คือจะนำรายได้ของครัวเรือนมาร่วมพิจารณาด้วย เช่นกรณีที่มีพ่อแม่และลูกที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีรวม สาม คน พ่อและแม่จะต้องผ่านเกณฑ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังกล่าว แล้วก็ยังนำรายได้ทั้งของครัวเรือนมารวมกันแล้วหาร สาม หากรายได้ครอบครัวเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์อื่นๆที่ใช้เพื่อกลั่นกรองคุณสมบัติของผู้ที่สมควรได้รับบัตรคนจน เช่น จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีบัตรเครดิต ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ ไม่มีประวัติการซื้อขายหุ้น มีวงเงินกู้ซื้อบ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และมีวงเงินกู้เพื่อซื้อยานพาหนะไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท รวมถึงไม่มีประวัติการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ผู้ต้องกักขังข้าราชการหรือพนักงานราชการค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหากันยาในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ลองเช็คคุณสมบัติของตัวเองดู ถ้าเกิดใครมีตามนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ